โอ้ ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
ถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปครอบครัว
ฮัลโหลฮัลโหล
เบิ้งหน้าแม่เบิ้งหน้าผู้ลิ้ม เบิ้งหน้าผู้ลิ้มนี่แม่
เอ็ดพลอย มากันนี่มากันนี่มากันนี่เร็ว มากันนี่เร็ว
เอามองกล้องค่ะ
เป่า
อุ้ยเป่าเป่าอ่ะปี อุ้ยสุด
หนึ่งสอง
สามยิ้ม บอกให้ยิ้มโดยมีแต่ยายยิ้มด้วยหลานบ่ยิ้มด้วยเลยอ่ะสวยสวย
ยิ้มใส่กล้องก่อน
อ่ะปากจูหน่อย
ปากจุ้งปากจุ้งเอาย้ายย้ายย้ายหัวใส่หัวเขาไปหนึ่ง
ใส่หัวเขา
ให้มันทันด้วยกล้อง
เออเอาหนึ่งสอง
เดี๋ยวนะเร็วเร็ว
โอ๊ยหมอพอทิพย์แล้วเร็ว โอ๊ยมันมีบีกระได
ได้เอา
ว่าท่านด้วย
จับค่อยๆ หนึ่งสองสามเนี่ย
โอ๊ยเนาะ น้ำแม่ท่านแม่ น้ำแม่นะเอายิ้มยิ้มยิ้มอ่ะหนึ่งสอง อ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม ใกล้กันหน่อยชิดกันหน่อยค่ะชิดกันหนึ่งสองสาม หนึ่ง โอ้ย มันสูตรอีหยังมันเป็นจังซี่
ตีจะลูกเลย
เอาสุดให้หลานดึงขอบคุณขอบคุณป้าจูนนะคะ ขอบคุณป้าจูนโอ้ยสวยจังเลยคุณนะสุราบน้ำนะครับ จากป้าจูนนะซื้อแอนอรดีนะคะ จริงจริงจริง บ๊ายบาย